ไหม
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วเลาสิมาตำบักหุ่งอยู่บ้านลูกสาวเราเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเข้ามากินนำเราเด้อมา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 เบิ่งนำกันพริกเราก็ได้เอาใส่ครกเลยเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อมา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 เปลี่ยนมุมเด้อพี่น้องมื้อนี้เราใส่บักถั่วนำลูกสาวว่าแม่อันมากินข้าวพี่เนี่ยพะนะไปจังได้คนกะสิข้างเนาะมันตำบักถั่วพี่น้องผู้ใดอยากเข้ามาเข้ามาเสียงดังเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแต่เบิ่งเด้อพี่น้องยายติ๋วกินตำมันข้าวปุ้นมื้อนั้นเผ็ดเกือบตายพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เอาเบิ่งอีกว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้สิกินแต่ตำบักหุ่งกับข้าวบ่รู้ว่าสิมีแนวใดกินลูกลูกสิเฮ็ดหยังสู่กินก็บ่ทันรู้จักพี่น้องแต่ว่ายายติ๋วนี่ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งบักถั่วก็แหลกแล้วบัดนี้เราก็สิใส่บักหุ่ง
อันก็คือว่าบ่แม่นบักหุ่งดอกจ้า มันเป็นหัว
บักหุ่งยายติ๋วนี่ล่ะพี่น้อง
หัวที่เขาเอาไปต้มซุปแหมจ้าอยู่นี่
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
แซ่บคือกันล่ะจ้า
ก็ใส่มักนาวลาวอุดรบ่กินส้มปานใดดอกแต่ว่าเพิ่นสิใส่น้ำบักขามขาดบ่ได้พี่น้องคือน้ำปลาแดกใส่สองช้อนพุ่นล่ะมันนัวๆกันจะสินัวจะสิเค็มละมื้อนี้แม่น้ำปลาน้ำปลาใส่บ่ชูรสลูก
บ่เป็นหยังแม่
โอ้มันเป็นจะเข้มแท้บัดนี้โอ้ยมาหอมคักแต่หอมปลาแดกนี่ ผู้ใดอยากเข้ามาเด้อเข้ามาพี่น้องอากาศแก ถ้ามันอยู่บ้านเฮาก็บ่อยากดอกหมากส้มมันบ่ฮ้อน หิมะ กำลังเริ่มลงแน่แต่ว่าลงบ่หลายพี่น้อง แล้วเราเด้อบัดนี้อืมมันเป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายออก <laughs> ว่าไหนกินอยู่บ้านซิมอยู่ยายติ๋วน้ำลายออกแล้ว อาสิซิมเด้อพี่น้องบัดนี้
เป็นจั่งใดแม่ นัวบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ตำนั่นไหนแซ่บย่ำนั่น อันนี้ตำแบบตำแบบบ้านๆเฮาไหมพี่น้อง บ่มีน้ำบ่บ่น้ำจงเล้งเด้คันเฮาตำใส่ข้าวปุ้นเฮาก็ต้องใส่น้ำจงเล้ง ค่อยแซ่บ เบ้ย แล้วเหรอพี่น้อง ผู้ใดอยากเขามากินน้ำยายติ๋วเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ